สายฟ้าไม่ขึ้นนะครับ สองวิธีนะครับ แบบยกเปลี่ยนทั้งแพ และก็เปลี่ยน ตูดมันนะครับ โอเคนะครับอ่าลองเปิดเครื่อง สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมานำเสนอ ซัมซุง S เก้า นะครับ อาการชาร์จแบตเตอรี่ไม่เข้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชาร์จ ดูนะครับ นี่นะครับ สายฟ้าไม่ขึ้นนะครับ ถอดใหม่ปุ๊บ นะครับ ไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูแพข้างล่างนะครับ มีแบบสองวิธีนะครับ แบบ ยกเปลี่ยนทั้งแพ และก็เปลี่ยน ตูดมันนะครับ แบบแรกปิดเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะนำได ใช้ความร้อนมาเป่าฝาหลังบอดี้นี่นะครับ เป่าให้กาวละลาย แล้วก็ใช้แผ่นพลาสติกบางๆ สอดขอบนี้นะครับ แล้วก็เอาฝาบอดี้ออกนะครับ เดี๋ยวไปชมได้เลยนะครับ อ่า เป่ารอบๆขอบด้านข้างนี้นะครับ ขอบขึ้นเรื่อยๆนะ กาวรุ่นนี้จะเหนียวหน่อยนะครับ พลาสติกบางๆมานะครับมา สอดขอบนี้นะครับปึ๊บ เลาะขอบนี้ไปเรื่อยๆนะครับปึ๊บ อ่าบอดี้แตกนะครับค่อยๆระวังหน่อยนะครับ ปึ๊บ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 อืม อือหือ เอาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะน็อต ข้างหลังนี่ออกหมดนะครับ น็อตก็มีเยอะอยู่นะครับ แกะน็อตกันเลยนะครับ น็อตนี่ออกกันนะครับปุ๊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 บ เดี๋ยวเราจะข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยนะครับ เพื่อไม่การเสียเวลา เพราะน็อตเยอะนะครับเดี๋ยววิดีโอนี้จะยาวเกินไปครับ แกะน็อตเสร็จแล้วนะครับเราจะเอาแท่น ชาร์จออกกันนะครับปุ๊บ ฝาครอบได้เลยครับปุ๊บ อันดับแรกเราต้องถอดขั้วแบตออกก่อนนะครับ ปุ๊บ แล้วก็จอแล้วก็กล้องนะครับ โทษโทษโทษทีนะครับ พูดผิดพูดผิด แล้วก็ ซ็อกเก็ตนี่นะครับปุ๊บ แล้วก็แพรจอนะครับปุ๊บ ซ็อกเก็ตแผงนี้จะอยู่ด้านล่างนะครับเดี๋ยวเรายกบอร์ดตัวนี้ขึ้น นะครับ สายสัญญาณนี้ออกกันเลยนะครับปุ๊บ ปึ๊บ ขันน็อตนี้ออกก่อนนะครับปุ๊บ สายสัญญาณสองเส้นนี้ออกกันเลยนะครับ ถ้าใครกลัวลืมก็ถ่ายรูปไปก่อนนะครับ ว่า สายนี้อยู่ตำแหน่งไหนตำแหน่งไหนนะครับปึ๊บ เรายกตัวนี้ออกนะครับปึ๊บ กดแพรตัวนี้ลงครับปึ๊บ เป็นที่ซ็อกเก็ตอยู่ข้างล่างนะครับ อ่า มาเลยนะครับ ซ็อกเก็ตนี่ข้างล่าง แล้วเดี๋ยวเราจะยก ตัวเก่านี้ออกนะครับ อ่า นี่เป็นหูฟังนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตัวใหม่มาประกอบกันนะครับ อันนี้แพรตัวใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวเก่า นี่ฮะนี่ตัวเก่านะครับ จะใส่เข้าไปเลยนะครับ แทนที่ตัวเก่า สอดให้ลงล็อกมาเลยนะครับ มันก็จะพอดีกับล็อกมัน นะครับ ปึ๊บ
มึงไปทำอะไรมาเนี่ยกำลังเท่านี้แหละนี่มันถึงเดินมา ได้ยินเสียงกุญแจดังบ้งลังเสียงกุญแจดัง เสียงกุญแจดัง เสียงกุญแจดัง
เดี๋ยวเรานำบอร์ด มาประกบกับแพรเลยนะครับ นี่ครับบอร์ดกบตัวนี้ นะครับ ตัวนี้จะเป็นแพรกล้องนะครับกล้องหน้า ด้านนี้เข้าล็อกนะครับ สอดตัวนี้เข้าไป เดี๋ยวใส่แพรหน้าจอนะครับ แล้วก็นำกล้อง กล้องหลังนะครับ อันนี้กล้องหน้า ปึ๊บ สเปค นำสายสัญญาณสองเส้นนี้มาใส่ด้วยนะครับ นะครับ ใส่ให้เหมือนเดิมนะครับปึ๊บ สอดเข้ามาอย่างนี้จะมีร่องของมันนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นอีกสายหนึ่งนะครับ สายขาวสายขาว ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาฝา ครอบมาใส่ ฝาครอบลำโพงนะครับมาใส่ปึ๊บ อ้าวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ ตัว หูฟัง ครับดูชาร์ตนี้ด้วยนะครับ
ต้นประมาณ
ใส่เข้าไปนะครับ
เวลาโทรมันมันพัก มันเป็นเช้า
ไล่ขึ้นไปเลยนะครับมาทีละตัวเดี๋ยวเราก็ขันน็อตทีเดียวเลยนะครับปึ๊บนี่ ตัวครอบแท่นชาร์จนะครับ ปึ๊บ นี่ก็ขันน็อตนะครับปึ๊บ ขันน็อตให้ครบเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามขั้นตอนนี้ไปก่อนนะครับโอเคครับตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ฝาหลังนี่ก็ ติดกาวสองหน้าเพิ่มไปก็ได้นะครับเพื่อความแน่น นะครับติดกาวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองมาชาร์จดูนะครับ นำสายชาร์จ Type C นะเสียบนะครับ ปึ๊บ โอเคนะครับ อ่า เดี๋ยวลองเปิดเครื่องกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง test test เสียง test แพรนะครับ test กล้อง ที่เราประกอบไป ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมไหม เสียงมาแล้วครับ เสียงมา เดี๋ยวเราลองใส่ซิมครับ ซิม โอเคครับ เสียง ของกล้องนะครับ เดี๋ยวเราจะลองโทรนะครับ เดี๋ยวเราจะมีผู้ช่วยโทรมาจาก บ้านโฮ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวลองรับสายนะครับ ฮัลโหลครับ ได้ยินไหมครับ
เออได้ยิน ได้ยินไหมบอก
ได้ยินทราบแล้วเปลี่ยน
ยินเสียงกุญแจดังบ้งลังเสียงกุญแจดัง
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เสียงกุญแจดัง เสียงกุญแจดัง